สวัสดีครับสำหรับคลิป วันนี้นะก็เป็นคลิปที่มีการโหวตให้ทำนาย XEC นะหรือ eCash นะตัว XEC นี่ก็เป็นเป็นหนึ่งในในเหรียญที่ผมสนใจนะอันนี้สำหรับส่วนตัว เพราะว่าตัว eCash เองก็เออสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเงินใช่ไหม ก็ไม่รู้ในอนาคตเนี่ยตัว eCash เองจะถูกหยิบนะ หยิบไปเป็นเงินไหมเพราะด้วยอำนาจดาวมฤตยูเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินตั้งแต่เจ็ดกรกฎาคมนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยตั้งแต่เจ็ดกรกฎาคมมาเนี่ยนะฮะระบบระเบียบการเงินโลกมันจะถูก เอาเข้ามาให้อยู่ในบล็อกเชนนะอันนี้ก็พูดตั้งแต่ต้นปีเช่นกัน ประเด็นปัญหาสำคัญที่สุดก็คือ eCash เนี่ยก็เป็นเหรียญนะเป็นเหรียญที่ ที่พูดถึงเรื่อง การจะเป็นการชำระเงินน่ะนะผ่าน eCash e-commerce อะไรก็ว่าไปเถอะ แต่ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือตัว eCash เองเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ ราคาเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นไปถึงหนึ่งบาทได้ คุณดูคุณดูง่ายๆนะศูนย์มีอยู่แค่นี้เองเนี่ย ไอชิบะมันตัดศูนย์ไปตั้งตั้งกี่ตัวเราเจ็ดแปดตัวมันยังตัดได้เลยนะไอศูนย์แค่สามตัวสองตัวแค่นี้ eCash เนี่ยจะตัดไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะตัดตัดขึ้นไปไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ บางคนอาจจะมองถึงเรื่องอุปทานนะอุปทาน ก็จริงนะอุปทานก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าอุปทานเนี่ยอุปทานสูงสุดเนี่ยมันมีอยู่เท่านี้เนี่ย นะ มันมีอยู่ อ่ายี่สิบเอ็ดล้านล้าน ไอ้ยี่สิบเอ็ดล้านล้านเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้เยอะนะ ถ้าเกิดมันถูกเอามาใช้ในระในระบบการเงินจริงๆอ่ะ โดยเป็นช่องทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่แน่สำหรับ eCash แต่ eCash เนี่ยตอนนี้ราคาเนี่ย อาจจะลงไปถึงตรงนี้เป็นเลขเก้านะคือถอยหลังเพิ่มศูนย์มาอีกหนึ่งตัว อาจจะลงไปถึงเลขเก้าเลยนะเนี่ย นะเพราะว่าราคาเนี่ยจากนี้นะหนึ่งสี่เนี่ยอาจจะลงไปถึงเลขเก้าเลยอันนี้ก็จะเป็นตัว eCash ก็ใครอยากจะไปเก็บของถูกก็จะได้เก็บของถูกไวๆนี้แหละนะผมเชื่อว่า eCash เนี่ยอาจจะมีการเทขายในช่วงหลังจากนี้สักระยะหนึ่งจนถึงกลางเดือนธันวา ก็ก็ยังไงนี่จะเก็บก็เก็บนะจะเก็บก็เก็บนะจะเก็บก็เก็บ เอออันนี้สำหรับตามดวงนะ เรามาดูที่ดวงนะฮะในรายละเอียด อย่างที่บอกนะฮะว่าวันเกิดเขาเนี่ยก็มีแนวโน้มความถูกต้องสูง แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะขาลงมากกว่าเพราะว่าเสาเนี่ยมันเล็งอังคาร ไอตอนที่มันขึ้นรอบแรกเนี่ยเพราะราหูมันอยู่ในราศีพฤษภแล้วมันเล็งเสา ตั้งแต่วันที่สิบกันยาหกสามถึงสามสิบมีนาหกห้าเนี่ยลาไอตรงเนี้ยมันมาเล็งกันมาเลยทำให้ขึ้น นะมันเลยขึ้นเป็นเว็บนี้นี่เว็บนี้เว็บนี้นะแต่พอหลังจากนั้นมามันไม่มีดาวโชคอะไรเลยต้องรอหลังวันที่นะก็คือ ตัวเสาร์นี้จะต้องมาเล็งราหูตรงนี้ ซึ่งจะให้เกณฑ์โชคใหญ่นะซึ่งเป็นเว็บใหญ่โชคใหญ่เว็บใหญ่แล้วก็ให้เกณฑ์ผลเนี่ยจนถึงอะไรฮะเอ่อสองปีครึ่งนะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาหกหกถึงสิบสามกุมภาหกเก้าพระเสาร์นี่จะไปเล็งราหูคู่มิตรเนี่ยคาอยู่เนี่ยเป็นเวลาสองปีครึ่งเนี่ยช่วงนี้เนี่ย มีความเป็นไปได้สูงที่จะไปถึงหนึ่งบาทมีความเป็นไปได้สูงนะ ฉะนั้นเนี่ยเออถ้าราคามันลงมาก่อนวันที่หนึ่งมีนาหกหกนี่ก็ พิจารณาไว้หน่อยนะพิจารณาไว้หน่อยแต่ปัญหาก็คือ ทุกเหรียญมีความเสี่ยงหมดอะในโลกคริปโตเพราะมันไม่มีอะไรค้ำคอค้ำประกันเอาไว้การลงทุนก็มีความเสี่ยงต้องเป็นเงินที่เสียได้นะเออไม่ใช่ไปเที่ยวเอาเงินร้อนมาลงเนี่ยเพราะว่ามันต้องใช้เวลาตั้งสองปีครึ่งนะมันไม่ได้ใช้เวลาเพียงแค่พรุ่งนี้วันนี้ อีบางคนเนี่ยพอถึงหนึ่งมีนาหกหกมาทวงเสียแล้วเนี่ยผมถามว่ามันถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกเก้ายัง ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันใช้เวลาตั้งสองปีครึ่งนะ มันใช้เวลาสองปีครึ่งฉะนั้นมันก็ดีกว่านะซื้ออย่างเลื่อนลอยไม่มีอะไรนะไม่มีความคาดหวังนะไม่มีอะไรเป็น เป็นเป็นหลักเป็นหลักคิดนะอันนี้อย่างน้อยนี่ก็มีนะพระเสาร์เล็งราหูนะซึ่งเราไอ้เกณฑ์นี้เราเห็นอยู่แล้วในดวงบิตคอยน์ในดวงอีทีเรียมในดวงลูน่าในดวงอะไรเงี้ย เราเห็นมาหลายกรณีแล้วที่มันเกณฑ์เสาร์ต้องราหูราหูต้องเสาร์ที่ต้องพฤหัส นะฉะนั้นการลงทุนก็มีความเสี่ยงสำหรับเหรียญนี้เพราะว่าต้องรอนานนะฮะต้องรอนานไม่ใช่ไม่ใช่เป็นดาวที่ให้คุณอย่างรวดเร็วนะฮะให้คุณอย่างเชื่องช้ามันใช่ให้คุณอย่างเชื่องช้านี่มันคือโตอย่างเชื่องช้าฉะนั้นการโตอย่างเชื่องช้าก็ต้องรอได้ถึงสองปีครึ่ง ถึงสองปีครึ่งเลยนะฉะนั้น XEC เนี่ยจะเป็นเหรียญถัดไปจาก Luna มี Luna XEC แล้วก็ชิบะเรียงไปตามนี้เลยนะเรียงไปตามนี้อันนี้ก็เป็นคลิปนะที่มีคนขอให้ผมดูผมก็ดูให้นะฮะดูให้แล้วก็ก็เป็นคำทำนายเดิมเป็นคำทำนายเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าลงไว้ตั้งหลายคลิปก็พูดเหมือนเดิมนี่แหละนะฮะพูดเหมือนเดิมอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคลิปที่มีการโหวตนะถือว่าผมลงคลิป ทั้งสิบเหรียญที่มีการโหวตครบแล้วนะฮะก็ ฝากไว้เท่านี้